หมอพรทิพย์เผยแล้วผ้าขาวที่บังแจ็คส่งมาอ้างเป็นของแตงโม จากกรณีผ้าขาวที่บังแจ็คส่งมาให้หมอพรทิพย์ตรวจสอบล่าสุด เมื่อวันที่ 27 มิย. 65 รายการดราม่าวันนี้ดำเนินรายการโดยบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีได้พูดคุยกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ในประเด็นการจากไปของดาราสาวแตงโมภัทรธิดาแพทอหญิงพรทิพย์ได้กล่าว ในรายการช่วงหนึ่ง ถึงแผลก้างปลาที่ข่าวว่าเรื่องบาดะแผลใบพัดไม่มีในตำรานิติเวชจนมาเจอบทความวิชาการเรื่องรวบรวมปลาพยูนที่โดนใบพัดเรือมันจะเป็นแนวขนานกันมันก็เหมือนเคสนี้แต่ไม่มีรูปก้างปลาพร้อมทั้งอธิบายเรื่องแผลที่เกิดจากใบพัดเวลาเจอเรือสองใบพัดซึ่งจะหมุนสวนกันแล้วทำให้เกิดแผลเป็นก้างปลาจึงย้อนกลับแผลของแตงโม มันเป็นก้างปลาแต่ไม่ขนานไปในทางเดียวกันมันเฉียงเข้าหากัน ถ้าเป็นแบบนี้ได้ต้องเกิดจากใบพัดเรือ หลังจากนั้นหมอพรทิพย์กล่าวถึงผ้าขาวที่ส่งมาจากต่างประเทศ โดยระบุว่าเป็นของปลอมอย่างแรกคือมันไม่มีรูตามที่เห็นน้องแตงโมผูกไว้แต่ผ้านี้ไม่มีจะเห็นว่าด้านหลังมีรูแต่มีเรือมนุษย์และตรวจ DNA แล้วเป็นเรือผู้ชายยืนยันไม่ใช่เรือของน้องแตงโมแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องของ DSI ไปพิจารณาว่าจะทำอย่างไรเพราะจู่ๆมีเรือมหาศาลติดอยู่ที่ผ้าแล้วใครเอาผ้านี้ส่งมา ขอบคุณรายการดราม่าวันนี้